สวัสดีครับ กระรอกก็พบได้ทั่วไปในสวน ลักษณะก็จะหน้ามนๆ ส่วนกระแตนั้นน่าจะยาวๆ เดี๋ยววันไหนกระแตมาก็จะถ่ายให้ดู วันนี้ก็ให้ชมอิริยาบถของกระรอกที่ใช้ชีวิตอยู่ในสวนข้างๆกระท่อมไปชมไปครับ อิริยาบถของเขาวันๆก็ประมาณนี้แหละครับ วิ่งหากินเป็นตามวัฏสงสารในเรื่องของการใช้ชีวิต ซึ่งสัตว์ก็ต้องใช้ชีวิตเช่นกัน เราก็บันทึกภาพพอสมควร เดี๋ยวเขากินอิ่มเขาก็ไป เราก็คงจะได้ภาพแค่นี้แหละครับ ต้องบันทึกภาพด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้ไปรบกวนการใช้ชีวิตของสัตว์โลก ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมโลกอีกชนิดที่มาเติมเต็มให้กับโลกดูสวยงาม การบันทึกภาพไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนครับ ก็ต้องใช้ความอดทนครับ สวัสดีครับ